เราจะมาดูนะคะ สั่งเครื่องตัดหญ้ามา สิตรงปกบ่เอา สิแรงบ่ จะแรงบ่ ถ้าจะแรงเราก็แกะกล่องกันจ้า ซีลมาดีขนาดเลย ซีลมาดี อันนี้กระบอกมันเตะ อันนี้กระบอกยาวๆ มัน หม่องจับมันนี่ อู้ ฟ้าก็ฮ้อง ซื้อมาเท่าใดคะ ซื้อมาจักบาทคะ ฮะ 6,000 2,000 2,000 ในงบ 2,000 บาท ยี่ห้อใด ฮอนด้าบ่ หรือยี่ห้อหยัง ยี่ห้อใด เฮามาลุ้นกัน เพราะว่าลืมยี่ห้อ ว่าแต่มันใช้ได้โดน สิเป็นเลาจับมัน แล้วก็โตมอเตอร์มันสิเป็นกล่องใหญ่ <laughs> ก็เครื่องอันตัวนี้ เครื่องของอันนี้มันน่ะ หัวกะโหลกมัน ซีลมาให้อย่างดีเลย หม่องอันนี้มันจะเป็นอันหม่องอัน พอด้ามยาวๆ มันนะ อันนี้สิมีใบพัดนำ มันมีอันใดแถมแหน่ หกอันบ่ ตามที่เคยสั่งมันสิมีแถมหกอัน ใบพัด แนวตัด แล้วก็อิหยังวะ ตัดหญ้า เทกล่องก่อน มาเทบัด เอาใส่มาผิดทาง ตรวจเช็คอุปกรณ์ครบไหมเอ่ย นี่ ตรงปกบ่ ยี่ห้อเดียวกันมั้ง นี่ ใบกระบอกน้ำมัน อันนี้แนวสตาร์ทเด้ อันนี้แนวบังคับมา สายพาย ไขควง น็อต นี่ อันนี้อิหยังนี่ อันนี้ใบ อันนี้ใบ มีอันนี้ มีอันนี้พร้อม นี่แนวบัง นี่จะเป็นกลมๆ มั้งนี่ อันนี้สีเขียวนี่ นี่ ออกมาแล้ว ยี่ห้อฮอนด้า หมดไป ส่ำนี้ล่ะ เอาประกอบบัดนี้ ประกอบนำ ฮอนด้า อิหยัง ฮอนด้า GX35 ใส่จักที อิหยังเกาะ น้ำมันเครื่อง ได้ใส่บ่
ใส่น้ำมันเครื่อง
ใส่ คือจั่งรุ่นเก่า อันนี้มันรุ่นใหม่แม่นบ่
น้ำมันเครื่อง
เบิ่งคู่มือตั๊ว มีคู่มือบ่
ใส่มาให้ ก็ดีแล้ว บ่ได้ใส่มา
น้ำมันเครื่อง แล้วก็ใส่น้ำมันปกติเฮานี่คือเก่านี่ นี่ประมาณนี้ ลองประกอบเบิ่งดู เครื่องตัดหญ้าฮอนด้าในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ 2,200 2,300 ประมาณนี้แหละนี่ ใช้งานดีบ่ดีกะรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
นี่ ถอดถุงยางออกมาแล้ว เราจะทำการประกอบนะคะทุกคน ประกอบลองเครื่องเบิ่งว่ามันใช้ดีบ่ มีอิหยังหลุดบ่ ตัวนี้ไขควง น็อต ใบมีด ใบพัด เอาใส่ อันนี้เขาก็ให้มาเฮ็ดหยังดอกนี่ ให้มาตวงเบิ่งบ่นี่ น็อตก็สิใส่สี่โต กุญแจเขาก็ให้มาครบ นี่เห็นบ่นี่ กุญแจนะคะ อันนี้ขันอยู่สี่ทาง สี่ทาง ห้าทางบ่ หาทำการหมุน หมุน ให้ครบทั้งสี่ด้านนะจ๊ะเนาะ ขันให้แน่นนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสิหลุด ตัวนี้ก็จะใส่ด้ามจับ ใส่ด้ามจับทั้งสองทาง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นละ ต่อไปก็จะเป็นการต่อสายไฟ สายไฟ เขาแยกมา เราก็มาเสียบแค่สายไฟเข้า เข้าได้บ่ ใส่ตัวนี้ก็สิยากจักหน่อยหนึ่ง ชึบ หมุน ใครมีงบน้อย ก็จับสอยได้ ซื้อมาใช้มานี่ลองเบิ่ง ก็ใช้ดีคือกันล่ะ บ่แพงก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะ ใช้งานหลายก็สิฮ้างเร็ว นี่ อันนี้เขาก็สิมีมาให้นี่ เห็นบ่ ครบเลย ไขควง น็อต สายไฟสีดำ สีแดง สายสีแดงก็เสียบสีแดง สายสีดำก็เสียบสีดำ ซุมื้อนี้ง่าย ง่ายคัก บ่ต้องไปซื้อร้านก็ได้ แต่ว่าเวลาเราเลือกสั่ง เราก็ต้องเลือกสั่งที่ร้านมันมีคนซื้อหลายๆ เบิ่งรีวิวเขานำ เป็นใด เป็นใด ใบพัดเด้ บ่ใส่ติ ใส่บ่ ใส่ดูใบพัด มันสิใส่อันนี้ นี่ อันนี้สิเป็นสำหรับใส่เอ็นตัวนี้ สายสะพายมาใส่เต
แป้ง
เราก็สิมาลอง
แม่เราไม่อยากให้แป้ง
เครื่องมันเนาะใส่น้ำมัน CT ติใส่น้ำมันเครื่องก่อน แล้วก็สิใส่น้ำมัน
แม่ไหนอยู่อันนั้นแม่ ยูตัดน่ะ
โซล่าเนาะ
แม่ยูตัดล่ะ มันจะมุน
มันใบมีดอันนี้จะเป็นใบมีดนั่น
ไปนี่
ใส่น้ำมัน บ่ต้องใส่หลาย ลองเครื่องก่อน ติดบ่ เครื่องเบา สตาร์ทติดง่าย ของใหม่มึงดู นี่โอเค ถือว่าใส่ได้ผ่าน